โอเค បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាអឺ โอเคว่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับคลิป รีวิวลำโพงบลูทูธ JBL นะ JBL โอเค วันนี้เรามาซื้อขอบหนึ่งเอ่อทำเอ่อซื้อขอบมาสวม ทำให้มันมีหูหิ้วได้เพราะเออตัวนี้ไม่มีหูหิ้ว <coughs> แล้วก็มันป้องกันให้ด้วยโอเคตอนนี้เรามาแกะ ดูกัน จริงๆแล้วแกะเรียบร้อยแล้วนี่ นี่สั่งมานานมากเกือบสองอาทิตย์ ราคาก็สองร้อยเก้าบาท ใส่ถุงอย่างนี้มา ก็ใส่ป้องกันลำโพงแล้วด้วยกันกระแทก กันรอยด้วยเพราะลำโพงเรามันแพง โอเค ก็ลำโพงไงคลิปที่แล้วลืมบอกฮะ ซื้อมาราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เนี่ยครับ เปิดอย่างนี้นะ อันนี้สาย แต่สายมันเล็กมากสายมันขนาดเล็ก โอเคสายก็โอเคอยู่นะ ยาว โอเคมีสายแล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็มีตัวหิ้วนี้ แข็งแรงดี ก็ยางนี่ก็นิ่มๆดี ยางนิ่ม แล้วก็ข้างบนมีจะมีปุ่ม เห็นไหม นี่เป็นปุ่มหยุด volume เพิ่มเสียง ปุ่มเปิดแล้วก็ volume ลดเสียงแล้วก็ปุ่มบลูทูธ นี่ข้างใน ก็ข้างๆ แล้วก็มี อันนี้ตรงรุ่นนะตรงรุ่นนะ อันนี้เป็นตะขอ ใส่ตะขอได้ เดี๋ยวลองใส่ตะขอให้ดู ใส่ยังไงเนี่ย นี่ เราไว้แขวนแล้วก็ไว้แขวนได้แขวน เออ ลองใส่ดูนะครับ อืมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพิ่งเริ่มทำคลิปใหม่ๆบางครั้งก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ น่าใส่อย่างเงี้ยนะ ใช่เลย ป้องกันรอยไม่ใช่ได้นานด้วย ลำโพงบลูทูธของ JBL ถ้าเรารักษาดีๆนะใช้เป็นปี ไอ ของแท้นะ ใช้ทนมาก แล้วก็แบตเตอรี่อึดด้วย ถ้าเราลองเปิด มันจะมีล็อกของมันแล้วเนี่ย เอียงวะนะ แบบนึง โอเคทุกคน โอเคเรียบร้อยเห็นไหมอืม โอเคละเห็นไหม โอเคมากกันได้ดีมาก นี่เราแฝนได้ เรากันรอยตรงนี้ได้ด้วยเห็นไหมกันรอยตรงขอบปากนี้ได้ด้วย เฮ้ย ถ้าใครอยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อใน Lazada ได้ครับ ราคาสองร้อยเก้าบาท อันนี้ของเมืองนอก สั่งมานานหน่อยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยประมาณสองอาทิตย์ถึงของอาจจะถึง ลองกดดู โอเคเราไม่เห็นแสงตรงนี้นะไม่เห็นโอเคไหมไม่เห็นแสง ก็เราก็กดตามปุ่มที่เรามองเห็นแล้วกัน แสงไม่เห็น แต่มันจะมีปุ่มอยู่ข้างบนเนี่ย เห็นนะ ไฟไม่ค่อยสว่างแต่ โอเคเดี๋ยวลองเปิดเพลงให้ฟังด้วย ไปหาเพลงในไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ เนี่ย นี้ก็เราก็แขวนได้แล้วแล้วก็ป้องกันรอยบลูทูธเราด้วย ถ้าผิดพลาดประการไหน ขออภัยด้วยนะครับเออเห็นไหม แขวนได้แล้ว ราคาสองร้อยเก้าบาท อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อันนี้กำลังเปิดบลูทูธเลย ลองกด กดค้นหากัน โอเคติดแล้ว ไม่ต้องหาเพลงในไม่ติดลิขสิทธิ์กันนะ เพราะเวลาเอาลงลงไม่ได้ เพลงไหนไม่มีลิขสิทธิ์วะเนี่ยฮะ
สำหรับคนแกร่ง ไม่มีเส้นทางไหน ที่เป็นไปไม่ได้ ด้วยเครื่องยนต์ใหม่สอง
โฆษณาเลย
Shine bright up all night.
โอเคทุกคน ถ้าอยากฟังเสียงเบสแล้วก็เสียงชัดๆ อย่าลืมใส่หูฟังด้วยนะครับ ถ้าน่าจะมีเสียงลมเข้าไปด้วยหรือเปล่า โอเคนะ อย่าลืมใส่หูฟังด้วยครับผม
Never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this. Make way when I'm walking, pray when I'm talking, it's to you. Fight for my attention, for your ascension, you must prove it. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream it coming through. Have you ever played with the queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you on me.
Over. Baby, is the game over? I want your devotion.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes.
Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are.
โอเค เราฟังแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค วิดีโอก็ประมาณ สิบสอง นาทีแล้ว เสียงโอเคมาก เสียงโอเคมากเลย โอเคไหมอืม เราซื้อมาใส่แล้วก็เราก็สะพายได้เออสะพายได้ แล้วก็เอาไปแขวนก็ได้ ไปแขวน โอเคมากเลยนะครับ กับราคา สองร้อยเก้า บาท นี่นะ สองร้อยเก้า บาท เปลือกกับสายหิ้ว เวลาเราเอาไปแขวนกับเสากับอะไรก็โอเคมาก เพราะเรา เพราะเขาไม่ได้ใส่สายมาให้ เราต้องซื้อคอมีสายด้วย โอเค เจอกันกับคลิปวิดีโอหน้า วิดีโอนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า